ไหนเปรี้ยวมันเลย
พี่ได้อุ่น
ทาง
ไล่ไปอีก
ดับเลย
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วดิ่งเลย
เรื่องอะไร
ไป นะครับตอนนี้ใส่น้ำนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีพี่น้องอีกครั้งนึงนะครับพี่น้องกำลังอยู่ในสวนหนูอีสานยุคใหม่ครับมากอกหนู
หนู
ใส่หูแหลกน้ำเต็มจ่อย
บ่มีนะครับบ่
ไอ้หูที่อ้นอ้นนั่นไว้ว่าหันนั่น
โตมัน
อ้นนั่นหยาอัดไว้ว่าหันอยู่เลย สองหูเด้อ
แล้ว
นั่นเอาแล้วนี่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 ไงนึงนั่น เรียบร้อยซ้ำ หูบักยางไง
เออ
ออกหูอ่อนวายหรือที่อ่อนน้ำแนมไว้เดี๋ยวประเดี๋ยวไม่ด่างเนาะ
ไปวัด
เนี่ยกูนั่งเฝ้าต้องบุญ
เรียบร้อยหนึ่งตัว
หูตัวยังไงนะครับพี่ครับ
แม่สาว
ข้าออกค่อยๆนึงไหมหันน้ำพอพอดี ออกหูที่อ่อนแนมเห็นหมดครับหูน้อยเลย
เราพูดนั่นบอก
เออน้อยเลย ตีถึงใหม่พอดี
ตัวเดียวละ
นั่นหูนั่นนั่นนั่นทั้งหัวนั่นนั่นเออนั่นแหละนั่นแหละหูมันออก
ยอมที่ได้
ผมครับว่าจะมีอีกเจ้าตัวครับตัวนี้ได้หนูใหญ่ไหมนะครับตัวหนึงแบบง่ายๆเลยครับ ถือออกเร็วเลย
เชื่อยากที่สุด ถึกนู่น
เออมันก่อนเป็นหนูเถอะกูรู้ไหม อันนี้เป็น
แม่แม่
อันนี้คืออันใดเลย อันนี้คือลวดเนี่ย
แม่มา
เดี๋ยวนะกูนะ
นี่
ไปทางไหนเบิ่งน้ำก่อน
เป็นหนูเถิก
ฮะ
เบิ่งงู
เป็นหนูตัวเถิกดินี่หนูเถิกดินี่ตัวเมียอยู่ใส่
แต่กันหนูเถิกตรงนี้ตัวเมียตัวเมียบ่มีมีหนูเถิกกับหนูเถิกตัวเมียบ่มี
อย่างแต่อีกคู่หนึ่งเป็นนั่นแหละเป็นขั้ว
เมียอยู่พุ่น
เออเป็นขั้ว ครับตัวนี้เขาได้หนูตัวผู้มาครับ
นั่นออกไปแล้วนั่น
ฮะ เอาได้ไหนไอ้ไอ้บุญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เด้
ไอ้
นั่นนั่นนั่นดิ
นี่นี่นี่ไปเร็วไปเร็วไปเร็วนั่นนี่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 
นั่น
เรียบร้อยครับตี แน่มาเขาป้าได้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เรียบร้อยครับคุบได้ครับ
ห่วงพ่อหมาตัวนี้พัน
มา
เออหมาตัวนี้พัน
นี่ครับโอ้
โอ้ยมันหลอด
โอ้โหครับดีใจลูกมาก
เบิ่งมันน้ำมัน
น้ำมันออกหลอดไปก็ไฟก็ต้อง
ได้บ่
นี่แต่กู
พูดทางคุณไหม
ที่เจ้าน่ะละ นั่นอะไรนี่
หมาตัวนี้พันอยู่
หนูแม่มาแต่หนูเถิก
โอ้ยกระดาษใหม่
นั่นไปแล้วแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปไปแล้วไปแล้วพูดแต่พูดแน่มาหลด
นั่นนั่นนั่น นั่นนั่น
โอ้สิที่ฐานมีเลย
นั่นนั่นเด้ยากไปอยู่นั่น
ไป
นั่นนั่นนั่น
เยี่ยมมาเตานี่ไปแล้ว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  เขานี้แล้วมาเบิ่งเลย แม่มาหาเด็กตัวนี้อยู่นี้ เปิดขึ้นเปิดขึ้นเปิดเปิดรัดเปิดรัดไปเลย หนูใส่ด้วยกันเลยครับ
เห็นมาแล้วนี่หมาเจ้าข้าเนี่ย ครับ
เดี๋ยวได้พูดเดี๋ยวออกเลยเลยครับเดี๋ยวเบิ้งเป็นตัวครับเอาได้เป็นตัวตัวไปได้ ไปคือคอยหนึ่ง เห็นปะเต่า แน่
มันต้องมันต้องมีหูตัน
งานเขาครับ
เอาเอา
ตามไม่ได้ เอาหางมาต่อ เป็นหนูใส่งามๆครับหนูตัวนี้ก็ใหญ่เติบเลย ผมเป็นหนูหน่อยด้วยครับ
ไปลาดเอาน้ำ
อืม
ยำเบิ้ง
เอาได้ได้เป็นตัวใหญ่ๆได้นี่
น้ำไปใส่จังบ่เต้นบ่เดียวเว้ย
นี่น้ำมันมาเขามองเงามองเงาไฟ
ไอ้ไอ้เสียมเว้ย เอาเสียมมาเบิ้ง
น้ำอยู่ในรถ
เดี๋ยวก็ออกมาอีกครับเดี๋ยวรอรอบังเรื่อยๆครับเดี๋ยวไปในสัญญาณหนูสิพาแลนด้วยเบิ้ง
ไอ้เต้นมันต้อง
ที่แต่ละเรียนมาหอนละ
ตัวใส่ด้วยกันกับตัวนี้นะครับพี่น้องครับดีออกมานี่ครับใส่นี้เลย เขาไป ไปสะๆนะครับเดี๋ยวหนูค่อยๆย่างเอาซื่อๆครับ
ไปต้นไงเหยียบบ่วง
ตัวนี้น่าจะไปได้ใกล้แล้วครับว่าบ่เห็นเลย ไหลไปเรื่อยๆแต่ตะไคร้เขาอ้อม ตะไคร้เขาอ้อมไปเบิดแล้วครับตอนนี้ ถ้าอยู่ก็ต้องอยู่ในบริเวณนี้คือเก่า หนูถึงหน้าปื้มน้ำก็เสด็จ
รับรองว่าหันบ่ลมเจ้าปัวนี่หนูบ่ได้ มันสิคือกับไปเท่าไปเทบรกลางเห็นบ่
อืม
มันลมเจ้าปัวแล้วหนูเสือดังจอดออยู่ในเจ้าปัวนั่น
ครับพี่น้องครับหนูออกครับออกนี่ครับเด้อ มาเด้อมาอ้อมเด้อ ลงไปแล้วบ่ ลงไปแล้ว เดี๋ยวน้ำมาใส่หูเก่าเลย เออเดี๋ยวพัดอยู่ซื้อก้อนน้ำนั่งขึ้นมาแล้ว น่าจะเปลี่ยนมาทางหูอ่อนครับ มีหมองนี้มันเนี่ยเห็นหมองนี้แป้วถมนี่หมองนี้นี่แป้วถมนั่นละเออนั่นละนั่นละเออแป้วนะเออแป้วถมอุ่นเหยียบมันลงมาหัน บอเปิดเปิดให้มันนะ
เออไปอยู่ทางด้านอยู่ทางด้านมันอยู่ที่ท่านสิปล่อยมันแล้วไปเลย
ครับหนูออกครับ
ที่รัดดอก
ออกเลยไปใส่ไปเลยครับ
เดี๋ยวไปอยู่ทางนั้นสิปล่อยมันแล้วดอก
อย่าพิทักษ์พี่ไว้ไปหาเรียกมองขัน
นั่นนั่นมันเอาตีเอาเอาเอาไม่สู้เลยเอาไม่สู้หลังเลยเบาเอาไม่สู้แทงหลังเลย
เสียมเสียม
ไปไม่ไปไม่เสียมเสียม
เสียมดีเสียมมา
มาเห็น
เสียมเสียมเสียมด่วนด่วนด่วน
เสียเสียมมา
ด่วนด่วนด่วน งัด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 บาจูงัดงัดเลย หนูนะครับเด้อ เรียบร้อยครับข้างหมดเลยข้างหมดเลยมาจับเนี่ย
ได้ได้
มาจับเนี่ยมาจับเนี่ย
ถือว่าล่ะ
เออ
เอาไป
เน็กเน็กไว้เน็กไว้หยิบไปมาเนี่ยนั่นยิงยิงนั่นระวังเด้อระวังเด้อ
ลงเบอร์จิต ลงเหมือ ลงเหมือ
นั่นระวังระวังระวัง ระวังระวัง เรียบร้อยครับ
ได้หรอบ่
ออกเลย นี่ครับตัวใหญ่อู
โอ้ยบักใหญ่เลย
้ใหญ่แห้ง นี่ครับ ใหญ่แห้ง
เดี๋ยวจะเบิ่งอีก
โอ้โห ดึงถกหางคนนะ
เดินอัดหนีไปก็จะว่าเขาบ่มาอัดหนีบ่ไปเดี๋ยวก่อน
เป็นให้ผมซื้อน้ำมัน โอ้ยเป็นน้ำผมมันล่ะ
เอาเสียมมาเบิ่ง
เป็นเฮานี่แหละเป็นเฮาเป็นเขาจับ
ว่าว่าจะ
เสียมอัด
พ่อแม่หนู
อู้ไงแห้งครับครับพี่น้องครับตัวนี้ เป็นเป็นหนูหลุนโลครับหลุนกิโลเลย
ลูกมันหลายอยู่เลยน่ะ
อืม
ตัวเมีย
ตัวแม่ตัวแม่
อืมตัวเมีย
แม่สาวใหญ่นี่
เดี๋ยวสิรัดบ่ให้น้ำไปบ่
มันจะลอยนี่ต้นแล้ว
ครับโอ้โหครับไงนะครับหลุนโลครับตัวนี้ไงแห้ง หนักเลย
เต็มบ่น้ำเต็มเลยบัดนี้น้ำเอาหนูออกเต็มเลย
อ่อนยืดถึงหูพอดี
เต็มบ่
เต็มแล้วบัดนี้
ออมเลยเว้ย
พ่อพ่อ ตัวเดียวบ่นั่นนั่นนั่นยิง
เหยียบ
โอ้คนเหยียบ เพิ่นเหยียบทั้งคุณครับ
เต็ม
เมื่อกี้น้ำมันเบิดไปเอากลับไปเอาน้ำมันมาใหม่ครับ ได้เลยครับโอ้ตัวใหญ่แห้งนะครับเด้อหนักมือตึงเลย
โอ้โหผม
นี่ครับ <laughs> โอเคครับ
อุ้ยหนักตึงเลย
หนักแห้งยังวะ เออ
ล้างออกแน่เอาล้างขี้ดินออกแน่มันจังแห้งง่าย
งามบ่ดู ล้างล้างเออกินนี่กินนี่เด้อล้างนี่
ล้างขี้ดินออกมันจังแห้งง่าย ดับเครื่องดับเครื่องเจ้ากูนะ
ดับเครื่องดับเครื่องแล้ว โอ้โหได้ได้ใส่นี่ของมันคักดิ หนูนี่จอมปลวกกับสิลายครับแต่เขาเห็นยังบ่ได้ครับแถวนี้
การว่ามันหูแล้วมันว่าเป้าป้าก็มีหนูอยู่ตัวนึงว่าป้าไปซื้อหลับตรงนี้แท้มันหูอยู่ไปกินมันว่า
เอา
พ่อแม่เฒ่า
คนละงาน สามเที่ยวปั้นสามเที่ยว
สามโล
แต่มันเป็นขุยกี่เท่าเป็นเท่ามาใส่ทีนี้มันห่วงก็ได้
อยากอยากเอาวันทางไกล
อยากแห้งๆที่หน้ามาบอก เขาบอก
หายไปเลย แอะแอะแอะก็มีให้ถึงนอนเลย
อยากไปได้อีกบาท เป็นผมผมบอก
หนูนะมันอยู่ในในหม่องในหม่องเท่เลย
มามาน้องเอ้ยมากินข้าวเด้อ เอา
เถือ ถึงกอมถึงก้อยกันแล้วนะพี่น้อง
นี่ใบตุ้ม นี่มะเขืองาบ ผักเม็ก นี่
หามาได้มือเลยมันก็แซ่บแล้ว
แซ่บไม่แซ่บมั้งเนาะ
มากินข้าวมือไหนก็คำมือนั่นเนาะ มาเท่ามา
เอากินข้าวด้วยกันพี่น้อง
ได้กินข้าวด้วยกันเด้อครับเด้อ
มามากินกัน พี่น้องนี่ ก้อยนี่แซ่บ
ก้อยแซ่บ
ได้มาก้อย
แซ่บ
ได้มาก้อยกระบอมแล้ว
ออมออมยุคใหม่เลยนี่ ครับบ่ได้ออมขึ้นไปเก่าเลยนี่
เปลี่ยนมือเด้อ
เปลี่ยนเปลี่ยนสร้างเลยนี่
เออตะตะกี้หัวหงอกลูกหงอก
เออลุงงอกเฮ็ดเบิงเปลี่ยนเปลี่ยนกันเรื่อย
แต่แต่ยังนี่หัวล้าน
ที่นี่
แต่ก่อนหัวงอกว่ะ
เปลี่ยนกันมาหามาแซ่บกว่าเก่าว่ะ
ๆแซ่บแซ่บแซ่บ
นี่
ก็ยังว่าเราเฮ็ดแซ่บแล้วให้เราไปเฮ็ดของอาหารที่นี่เปลี่ยนมือใหม่เบิ่ง
เอามากินหลายๆ
มึงต้มเลยมึงมึงมึงพักเลย
มาทีละน้องมากินนะเพิ่น
มามากินเพิ่นแล้ว
หลายตัวนี่เขาต้องสามหม้อตัว
ไรปัญหา
เริ่มลงสดเงียบเลยเนาะ
ครับเลย
ปากแล้วว่าเงียบเลย
แสดงว่าหิวแห้ง
อืม
เอามากินด้วยกันพี่น้อง หามาได้ก็จะสิละเอามาเฮ็ดกินด้วยกัน
มามามา
ตอนบ่าย
ผู้ใดสิแวะมาในดอกในทางพวกผมเอิ้นเบิดล่ะเอิ้นมารวมวงมัน
แซ่บแซ่บ
พอได้กินน้ำกันมันแซ่บเออ
ๆหลายๆคนมันก็แซ่บ
คนแซ่บเขาบ่อึดเขาโลละสิบบาทมันกินหมูกิโลสามหม้อ
โลละแปดบาทครับเว้ย
หากินข้าวสวย
อืม
น้องว่าแดดครับ
เขากำลังของนี่ยังงามเลยเขา
เออ
ทีแรกว่าแต่สิบ่เป็นสิได้หลายจังเขาละเขาก็ได้
จะช่วยมันก็ต้องหลังเออเขาก็เกี้ยวผมผมเนี่ย
ไปมีเขาเลย
ว่าแซ่บโพดพี่น้องเอ้ย
แซ่บแล้วนี่แซ่บดีเด้อ
นี่ว่าพวกกับผมไปหาอยู่หากินจังซี่ล่ะ เฮ็ดงานเจ้าของแหน่ไปหากินแหน่ ยามมื้อเช้าก็นัดกันยามมื้อแลงก็นัดกันพอได้กินกัน
ของไฟนั่นคิดได้มือพ่นก็กินมือได้
บ่ได้ไปมื้อนึงมันนอนบ่หลับได้คนเคยไปหา คนเคยกิน
หากินปลาแน่หากินหนูแน่
ปลาหากินหนูแหน่
ปากมันดีกิน
มื้อใดบ่ว่างก็บอกหมู่นะก้องกันเขาก็เอิ้นมากินคือเก่า
ถ้าราคาราคาบ่หลายก็ได้เอาไว้คือเก่า
งานเก่ามันจังซี่ล่ะ
หน้าบันคอนั่น บ่ได้
ทีมงานหนุ่มคนอีสานหากันเฮ็ด
ใส่กระสอบตั้งเลย
แม่หลายเลย
เบิ่งไปอยู่น้ำหนดอกมันว่างก็เอิ้นเบิ่งไป
มันหลายเลยถ้ามันคอตัวไหน
เจ้าเชื่อกันว่า
ละสามลูก
มีงานการอย่างใหญ่ๆมันตัว
เอาสามแรกคนสองตั้งมือไหนเนาะตารางเนาะ
จากมันแซ่บหึงเมื่อยบุ
บ่เมียด้วย
แต่พวกเขากินของ
เมียเมียบ่เมียเมียกับเมียสีสีเมียสีเมียแกมือเสียมเพิ่นนั่นล่ะมือเสียมเพิ่นรุนดี
ขนาดทุกคนเดิมใช่ป่ะ
เออเดี๋ยวต้นเล่าได้มือเสียมนี่กันมือเสียมมานี่โอ้สุดยอดประเทศไทยเลยจังหวะ
ตัวนี้มาแล้วมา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 นี่เห็นไหมเลยไอ้ที่เรา
เออมานั่นโอ้ตัวนี้เขาก็มาอีกแล้วนี่
มามาจอนว้ายคนหนึ่งมากมาสิล่ะ
มามาที่คุณตา
กินโอ้ทำไมไหน
ทำไมนะ
โอ้ยง่ายก็ดีโอ้ยได้ใส่
สมัยนี้กูได้ชีวิตกับตั้มให้เป็น
มามาพ่อใหญ่มามากินข้าวด้วยกัน
ไม่นาจะแข็ง
อย่าแกงแกงสุดดิ
ยิ่งกินหมด
เนี่ยพี่พี่พี่มาเข้าทางนี้พ่อใหญ่
โอ้ยอะไร
บอกว่าพี่
มาพี่มานั่งนี่
พี่มาพี่พ่อใหญ่มาพี่
ของเขาเล่าตัวให้เราตัวทุกพี่
เอาร้อยพี่
โอ้นี่มันเหลือเดียวเลย
คนใหญ่ไปเก็บเห็ดมาบอกก็จะตั้มโป้แต่ครับ
ผู้ใดเปิดเรามา
น้องน้อง
ต้องหออย่างจะเปิดเรามา
เรานอนนี่เดี๋ยววันนี้
เออสลอเนี่ยก็ผู้เปิดก็สลอเนี่ย
คือบ่เปิดที่ปรึกษาเออนั่นละ
หัวงอกได้ดอก
มาพี่พ่อใหญ่มานั่งอยู่ภาคกันนี่ว่างๆอยู่
สมัยนาเธอเป็นนายกถามแต่สมาชิกหรือว่าหมูบาทโต้มีบอ
มือใดกับมือละสองผ้าแล้วพี่น้องกินด้วยกันหลายๆคนไม่ได้แซ่บ
นี่พ่อใหญ่พ่อใหญ่เต่า
มึงมาได้ไปอะไรหนูมึงก็มากิน
เอาเอา
เอาเลยไปเขาเขาแล้วคุ้ม
เฮ้ย
มาเขาขอโทษครับ กินกินไม่กินเอาเอาครับนี่โกง
เออ
เอาครับมา
คุณคุณตอนนี้ก็อันหนึงว่างๆอยู่ทั้งคุณ
บอกว่าได้
พ่อใหญ่พวกมา
ก็ให้แล้วนึง
เออยับเข้าไป
ว่าอยู่ไหนว่าถ้าแม่นว่าไปขุดงูก็ได้ว่าถึงแล้วงูต้นไม่บอกติดกันบ่ได้ไปปล่อย
เรียบร้อยก่อนนี่
เราว่าอุ้ยแน่นไปอยู่ในพื้นลอยไป
เอาไปเอาไปเอาไปตักต้มลงไว้
บางเนี่ยมันกินน้ำไม่ยังนี่
โอ้นั่นละ
ตักต้มลงไปเบิดเลยไปเดียวเลยพักบีบพักบีอันนี้ละ
มันเห็ดแห้งมือเศร้าดิ
มัน
แต่ว่า
มันเห็ดกูแห้งมันก็ไหนมันกิน
ยาเมาสองคนสองคนเมานอนสองคนผู้ไหวไปเมาเลย
ปล่อยตัวนี้ละ
เจ้าทั้งหมดนี่
ไม่เออน่ะ
<laughs>